สภาพธรรมะนะคะอย่างนามธรรมคือจิตเกิดขึ้นหนึ่งขณะประกอบด้วยเจตสิก จะมีจิตเกิดขึ้นโดยไม่มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นการอาศัยกันและกันของจิตและเจตสิกเนี่ยค่ะเป็นสังขารธรรมแต่ขณะนี้จิตใดเกิด เพราะว่าสังขารธรรมคือจิตและเจตสิกในขณะนั้นปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ในหนึ่งขณะ ไม่ใช่ไปเป็นกองหรือว่ารวมกันเป็นสังขตะนะคะ เพราะฉะนั้นสังขตธรรมก็คือสภาพธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเกิด เพราะปรุงแต่งแล้วเกิดเป็นอย่างนี้ขณะนี้เช่นเห็นเนี่ยค่ะ ขณะนี้ที่เกิดแล้วเนี่ยนะคะเป็นสังขตธรรม เพราะมีกรรมปัจจัย ที่ได้กระทำแล้วถึงกาละที่จะให้ผลคือทำให้วิบากจิตจิตเห็นเนี่ยเป็นผลของกรรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปรุงแต่งแล้วเกิดขณะนี้เป็นสังขตะ เป็นแต่เพียงชื่อใหม่แต่ความจริงก็เป็นสิ่งที่เราเคยเข้าใจแล้วนั่นเองนะคะคือธรรมะที่เกิดทั้งหมดเป็นสังขตธรรม แต่เพิ่มความหมายว่าขณะที่สภาพธรรมะใดเกิด ขณะนี้นะคะเกิดแล้วจึงปรากฏที่เกิดและปรากฏเป็นสังขตธรรมเพราะปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างอื่น จิตหนึ่งก็เป็นสังขารธรรมเพราะว่าจะเกิดโดยที่ไม่มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยไม่ได้เจตสิกหนึ่งก็เป็นสังขารธรรมเพราะต้องเกิดกับจิตรูปหนึ่งก็เป็นสังขารธรรมเพราะว่าต้องอาศัยรูปอื่นหรือว่าสมุฏฐานเกิดขึ้น เรียกว่าธรรมะนั่นเองค่ะที่เราเคยชินกับคำว่าสังขาระนะคะ ที่เราเข้าใจว่าเป็นแต่เพียงร่างกายเนี่ยไม่ถูกเพราะหมายความถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิด ต้องมีปัจจัยปรุงแต่ง นั่นคือความหมายของสังขารธรรม และปรุงแต่งแล้วเกิดเดี๋ยวนี้เองนะคะแต่ละขณะเนี่ยค่ะเป็นสังขตธรรม คือหมายความว่าธรรมะเนี่ยค่ะเราแสดงลักษณะหรือสภาพความจริงของธรรมะนั้นว่าที่เป็นธรรมะขณะที่ปรากฏต้องเกิด และก็เราก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าที่จะเกิดได้เนี่ยต้องมีปัจจัยปรุงแต่ง ยังไม่พูดถึงปัจจัยอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะแต่ให้ทราบความหมายของสังขารธรรม และเมื่อปรุงแต่งแล้วเกิดเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้นี่คือสังขตธรรม เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยจะใช้คำว่าสังขตธรรมเกิดดับ แต่ภาษาไทยเราไม่ค่อยได้ยินคำว่าสังขตะใช่ไหมคะ ได้ยินแต่คำว่าสังขาร เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่องการเกิดดับเลย